สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า โพสต์นี้ของป้าบุหลัน จากฝั่ง FC ทีมงานทนาย ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ ที่ผมขีดเส้นแดงไว้ ระบุว่า เวลาเบิกความในศาลอย่าโกหก ถ้าลูกความไม่พูดความจริงกับทนาย ว่าไปให้การโกหกตำรวจไว้ ถือเป็นเรื่องใหญ่ ใหญ่พอจะเป็นเหตุให้ถอนตัวได้นะ เอาโทรศัพท์ใครโทรหายาย อะไรนะ จริงไหม เขาตรวจสอบได้นะคะ เล่าให้ทนายฟัง หรือเปล่าเรื่องนี้ ข้อมูลเรื่องการโทรศัพท์มาหายาย ผมเดาว่าน่าจะเป็นการโทรลงมาจากเขาในวันที่เจอร่างน้อง ข้อมูลนี้ป้าอาจจะได้มาจากสองแหล่ง คือจากทนายที่ได้คุยกับจำเลย และจำเลยเล่าความจริงให้ฟัง หรือได้จากคนใกล้ชิดจำเลยที่รู้เรื่องนี้ คนในครอบครัว แต่นั่นไม่สำคัญ เท่ากับว่า เรื่องที่ป้าเขียนเป็นจริงหรือไม่ ถ้าไม่จริงก็จบ แต่ถ้าเป็นจริง ผมค่อนข้างเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ที่เชื่อ เพราะว่าน้องชายของจำเลยที่สองเคยพูดเรื่อง ใครโทรลงมาจากเขา โทรมาหายายจำกันได้ไหมครับ ผมว่าเหตุการณ์ที่น้องชายจำเลยที่สองพูด น่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกับที่ป้าบุหลันโพสต์ เคยมีรายงานข่าวว่า วันที่เจอร่างน้อง มีผู้ชายคนหนึ่ง โทรศัพท์ลงมาจากเขา โทรหายาย พูดจา ละล่ำละลอก บอกว่าคนร้ายวิ่งหนีไปทางนั้น วิ่งหนีไปทางนี้ จนคนที่รับสายต้องช่วยกันบอก ให้ระงับสติอารมณ์ไม่ต้องพูด เพราะควรบอกตำรวจมากกว่า ถ้าจำเลยโกหกตำรวจเรื่องนี้ แสดงว่า ตรงจุดนี้คงมีอะไรที่สำคัญ การโกหกตำรวจเท่ากับ ให้ปากคำเท็จ เมื่อขึ้นศาล ก็เท่ากับเบิกความเท็จนะครับ โดยคุณสันตติกุลก็ได้มีการ หยิบโพสต์ ของ FC ทีมงานทนายประชาชน ที่ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจโดยมีข้อความว่า เวลาขึ้นศาล เบิกความอย่าไปโกหกแบบนี้นะคะ ระวังจะเจอโทษหนัก นี่แค่นั่งให้สัมภาษณ์คนดูทั่วโลก คุณยังปั้นน้ำเป็นตัว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตำหนิแต่ทนายว่า ไม่มาคุยกับตัวเองก่อนจะออกสื่อ ตนเองไม่รู้อะไรเลย เห็นจากโพสต์ ทนาย มีคนแคปให้ดู อีฉันขอไล่เลียงเรื่องแบบนี้นะคะ วันที่ทนายตั้ม โฟนอิน ช่อง ทนายรัชพล คุณได้ดู คุณรับทราบ แล้วคุณยังออกไลฟ์สดกับนาที คุยไปเคลียร์ไป หัวเราะไป ยังพูด ถึงความหล่อธรรมชาติของทนายตั้ม พอพูดถึงสิ่งที่ทนายตั้ม ตั้งคำถามกับคุณ คุณกลับบอกว่า ให้ไปถามทนายเขาเอง ทนายพูดชัดเจนแล้ว สรุปคือ คุณรู้ว่าทนายข้องใจอะไร เรื่อง YouTube ของพวกคุณ ลุมด่าทนาย มานานคุณรู้ คุณปกป้องทนายไม่ได้ แต่การันตีว่าลาเต้ที่ด่าทนายทุกวัน นั้น หวังดีกับตน สนิทสนมกับสมพร คุยกันทุกวัน แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่ FC ทนายได้มีการโพสต์ โดยมีข้อความว่า จะเห็นว่าสองผัวเมียรู้ตัวตลอดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตีหน้ามึน แล้วที่น่าเกลียดที่สุดคือ เดนินาคาเซียนอะไรนั่น ไลเล่าเหตุการณ์ว่า ชัยพล ครางแคลงใจ ในตัวทนายว่ารับเงินบริจาคที่ FC ของตนโอนเข้ามูลนิธิแล้วไม่ทำตาม เป้า ประสงค์ของคนบริจาค ที่ว่า จะให้มาช่วยตน แสดงให้เห็นชัดเจนว่า ชัยพลกับสมพรรู้เรื่องทั้งหมดดี รู้ข่าวลือใน YouTube ที่พากันด่าทนายว่า รับมา10 ล้าน ครางแคลงใจมาโดยตลอด รู้ยัง ไม่พอ ดันเชื่อด้วยนี่สิ ใจมันถอดตรงนี้ อ้อ ถ้าลูกความไม่พูดความจริง กับทนาย ว่าไปให้การโกหกตำรวจไว้ ถือเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ใหญ่ พอจะเป็นเหตุถอนตัวได้นะ เอาโทรศัพท์ใคร โทรหายาย ยายอะไรนะ จริงไหม เขาตรวจสอบได้นะคะ เล่าให้ทนายฟัง หรือเปล่าเรื่องนี้ อันนี้ก็คือโพสต์ ของฝั่ง FC ทีมงานทนายประชาชน ที่ได้มีการโพสต์ ลงในเพจนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณ คุณสันตติกุล ที่ได้มีการวิเคราะห์ข่าว ให้ชาวโซเชียลได้รับรู้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า พ่อแม่น้องเขาเสียน้ำตา เพราะเสียลูกไป เสียใจด้วย อาลัยลักษณ์ แล้วไอ้หอกหักนั้น เล่า ตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จ โกหกหน้าตาย ไอ้นรกเอ้ย ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ทุกอย่าง มันวางแผนไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว นี่แหละ สันดานไอ้ฆาตกร ร้องไห้กับลูกคนอื่น ส่วนลูกมัน ก็ทั้งตบทั้งถีบ นรกเนรคุณ มันเก่ง มันหลอกลวงคนทั้งเกือบประเทศได้ มันหน้าไม่มียางอายทั้งผัวทั้งเมีย ตอแหล แหกตาสังคมได้ทุกวัน โดยเฉพาะ FC มันด้านจริงๆบีบน้ำตาเป็นถัง ขอทานต่อไปอีก ใกล้วันเวลาที่มันต้องชดใช้กรรมเข้าไปทุกทีทุกวันแล้วครับ มันเครียด จนเส้นเลือดปูดหน้าผาก หนีไม่พ้นหรอกครับ หนีอะไรหนีได้ แต่หนีกฎแห่งกรรม ไม่พ้นจริงๆครับ